ไม่มีเสียง
อ๋อนี่ไม่มีเสียง
ค่ะค่ะแล้วเดี๋ยวดูนะคะดูรถคุณนิพนธ์นะนี่รถนายกที่วิ่งนายกตัดใจทะลวงออกไปนี่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทุบ เดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวดูดีๆนะคะ เห็นคนขับรถคุณนิพนธ์นะซึ่งชราแล้วนะคะ คุณนิพนธ์อยู่ในนี้ นี่
โอ้ย
คุณทักษิณคุณต้องรับผิดชอบเลยนะคะเนี่ยนี่ประตูนี่หน้าต่างกระจก
น่าติดคาอยู่ตรงประตู
BM มันจะเหนียวมากนะคะ
ค่ะ
เนี่ยฮะเห็นไหมคะเห็นคุณลุงไหมคะเลือดอาบเลยค่ะ นี่คุณนิพนธ์นั่งอยู่ในนี้มึนค่ะ นั่งมึน นะคะนี่คือกองกำลังเสื้อแดงที่ไปยึดปืนมาจากนายทหารในตำรวจติดตาม แล้วก็เอามายิงเล่น นะ แล้วก็แท็กซี่เอาแท็กซี่มาปิดคือตอนนี้เนี่ยแบบเนี่ยค่ะแล้วแหละเนี่ยแล้วก็เนี่ยค่ะช่วยค่ะ
โอ้โฮ
นี่ลากคุณนิพนธ์นะคะในสภาพสะบักสะบอมออกมาเลยค่ะภาพนี้ เห็นหน้าปูดไหมคะคุณกมลพรคุณสุชาติ
คือถ้าเห็นภาพเคลื่อนไหวจะชัดกว่านี้ค่ะ
อืม นั่น
นี่เป็นผู้ช่วยค่ะ
นี่เป็นผู้ช่วยใช่ไหมที่โดน
ค่ะ
ถ้าได้เห็นภาพเคลื่อนไหวจะเห็นเลยล่ะ
โอ้คนนี้เป็นยังไงมั่งก็ไม่รู้เนี่ยไม่มีรายงานใช่ไหม
ค่ะก็สาหัสค่ะ
สาหัส
สาหัสค่ะ
นั่น
นี่ค่ะนี่เห็นไหมคะเห็นภาพผู้ช่วยถูกลุมทำร้ายไหมคะ
ค่ะ
นี่คือผู้ช่วยคุณนิพนธ์นะคะรู้สึกจะเป็นทีมค่ะถูกลุมทำร้าย
ค่ะ
แล้วก็ คนหลังจากที่คุณนิพนธ์เนี่ยถูกลุมทำร้ายก็ถูกเอาแบกขึ้นรถไปกับผู้ช่วย
อือฮึ
หายไปหลายชั่วโมงจนกระทั่งคุณสุประชัยใจสมุทรยอมรับว่าคุณนิพนธ์หายไป
ค่ะ อือฮึ
เขาเอา
แล้วก็คุณสุเทพเทือกสุบรรณยอมรับว่าคุณนิพนธ์นั้นเนี่ยถูกลุมทำร้าย
ค่ะ
อืม
คุณสุเทพเทือกสุบรรณใช้คำว่าถูกล้อมกรอบทำร้ายลุมซ้อม
อือฮึ
นะคะนี่ค่ะนี่คนรถคุณนิพนธ์ค่ะดูสิคะเจ็บขนาดนี้เลย ดูเอาละกันพี่น้องคะคุณทักษิณทำกับเราได้อะ
อืม
ทำกับประเทศของเรา คุณทักษิณเคยพูดเอาไว้ใช่ไหมคะว่าถ้าเขาไม่ได้คนอื่นก็อย่าหมายได้ไปเลยประเทศนี้ไม่ใช่ของคุณทักษิณนะคะเป็นของเราทุกคน
อืม
แล้วก็อย่าหมายว่าคนในครอบครัวคุณทักษิณจะได้หวนกลับเข้ามาเหยียบประเทศไทยอีกเลยไม่แปลกใจที่ขนของออกจากจันทร์ส่องหล้าหมดในคืนวันนั้นไง
ค่ะ
อืม
เห็นไหมคะเขาหย่ากันการเมือง
อืม
เขาไม่ได้หย่ากันจริงๆผัวเมียเขายังช่วยกันอยู่เห็นความทารุณโหดร้ายของคนในครอบครัวนี้แล้วหรือยัง
อืม
นี่คือรปภ.นะคะหัวหน้ารปภ.ที่ถูกทำร้ายแล้วจับไปเอาไปโชว์ตัวบนเวทีด้วยค่ะ
ใส่กุญแจมือด้วย
ใส่กุญแจมือ
ใช่ค่ะใส่กุญแจมือไปโชว์ตัวแล้วก็ถูกรุมทำร้ายแล้วซ้อมแล้วเอาไปขังไว้ในทำเนียบ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าตอนนี้นี่กลับบ้านไปได้แล้วนะคะแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจนมันโกลาหลไปหมดเลยล่ะค่ะคุณนายกนี่หนีเป็นหนีตายอีกครั้งหนึ่งอ่ะหนีเป็นหนีตายคุณน่าสงสารมากเลยนะ
ค่ะ อือฮึ
ถูกไปครั้งหนึ่งที่พัทยาแล้วมาโดนอีกครั้งหนึ่งที่พัทยา
ค่ะ ค่ะ
อีกทีหนึ่งอาเซียน
สามแล้วนะจริงๆวันนี้สามครั้งแล้วนะสาม
ค่ะ
3 แล้วเมื่อวานนี้อีก
ครั้งแล้ว อืม
แล้วก็คือมันสภาพมันกุมไม่ได้เลย
ค่ะ
กองทัพกุมสภาพไม่ได้แล้วรัฐมนตรีกลาโหมวิ่งกันแบบหางจุกตูนอ่ะ
หางจุด
อือฮึ
มึงเข้าไปซี่มึงเข้าไปซี่
ค่ะ
ก็ต้องเอาคนล้อมรัฐมนตรีคนเดียวอ่ะแล้วยิง
แล้วก็เลิกล่า
ค่ะ
ปืนขึ้นฟ้าลูกชาวบ้านนี้ถ้าเป็นลูกชาวบ้านนี่ตายไปนานแล้วนะ
ใช่
ค่ะ
คุณพัชรวาททำอะไรไม่ได้
อือฮึ
คุณประวิตรทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
ผบ.ทบ.ทอ.ทร.อยู่ไหนไม่มีใครรู้เลยจนกระทั่งคือบ้านเมืองนี่วุ่นวายไปหมด
ค่ะ
คนนี่หวาดกลัวกันหมดไอ้ที่เล่นสงกรานต์ก็เล่นสงกรานต์กันไปไอ้ที่กลัวก็กลัวกันไปไอ้ที่ไม่รู้ก็ไม่รู้เลยเพราะว่าทีวีช่องต่างๆนั้นก็ยังรายงานข่าวกระปริบกระปลอยจนเย็นย่ำค่ำตะวันร้อนนั่นแหละคือเด็กบ้านเรามันไม่ดูทีวีข่าวอยู่แล้วไงจนเย็นย่ำนั่นแหละจึงได้พบว่าสถานการณ์ตึงเครียดขึ้นจะมีการเผานู่นเผานั่นเผานี่เผา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ASTV
ค่ะ
และสองยามเป้ง
อืม
นายกรัฐมนตรีอาภาพนายกรัฐมนตรีสองยามที่ข้างหลังเป็นหิ้งพระ
ค่ะ ค่ะ
คือเราจะรู้เลยนะวันเวลาดูฉากหลังเอา
อะฮะ ค่ะ
ถ้าสีขาวเป็นช่อง 11
เออ
ค่ะ
นะคะถ้าอันนี้เป็นหิ้งพระเมื่อคืนนี้
อยู่ที่ไหนวัดบวร
ขอฟังนายกอีกทีได้ไหมคะนิดหนึ่ง
ค่ะ
ตำรวจและทหารซึ่งปฏิบัติหน้าที่ภายใต้กรอบของกฎหมาย และเป็นไปตามข้อกำหนดที่ได้ประกาศไว้ในพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นอย่างอื่นครับ ไม่มีความจำเป็นใดๆที่พี่น้องต้องตื่นตระหนกนี่คือการ ปฏิบัติการที่เป็นขั้นเป็นตอนเพื่อนำไปสู่การรักษาสถานการณ์ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและกลับเข้าสู่ภาวะปกติ โดยเร็วที่สุด ผมขอเรียนกับพี่น้องประชาชนครับว่า ผมและผู้ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งพี่น้องจะเห็นนะครับว่าในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ตลอดจนท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด ท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพทุกเหล่าทัพ และตัวแทนของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนื่องจากท่านผู้บัญชาการกำลังอยู่ในระหว่างการตรวจพื้นที่ ได้มา ประชุมปรึกษาหารือกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นไปตามขั้นตอนเป็นไปตามกฎหมายและจะบรรลุวัตถุประสงค์โดยให้ส่งผลกระทบกระเทือนในลักษณะที่เป็นความเสียหายน้อยที่สุด ผมขอเรียนกับพี่น้องประชาชนครับว่า สิ่งที่จำเป็นต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อสารสื่อมวลชนในขณะนี้ก็คือว่า เรื่องของข่าวสารที่เป็นข้อเท็จจริง พี่น้องจะได้มีโอกาสเห็นภาพเหตุการณ์มากมายครับในวันนี้ ในขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุม กลับพยายามสื่อสารเป็นทางอื่นว่ามีการใช้ความรุนแรงจากทางฝ่ายเจ้าหน้าที่หรือจากทางฝ่ายรัฐบาล ผมขอปฏิเสธ อีกครั้งหนึ่งและก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามภาพข่าวสารต่างๆ
ค่ะ
คือสุดท้ายประกาศสุดท้ายเมื่อคืนนี้ แล้วก็ตอน
ค่ะ
ตี 4เป็นต้นมาก็เริ่มสลายตี 5เป็นตี 5:30 กระสุนนัดแรกก็ถูกยิงเข้าใส่ผู้ชุมนุม
ค่ะ
เป็นการยิงขึ้นฟ้า
อือฮึ
เพื่อที่จะให้ผู้ชุมนุมนั้นอยู่ในความสงบ
ค่ะ
แล้วก็เป็นกระสุนเทียมเป็นยาง
อือฮึ ค่ะ
นะคะแล้วก็ทหารก็ใช้ความละมุนละม่อม ไม่มีรัฐบาลสั่งฆ่าประชาชนอย่างที่ดีทีวีถูกปลุกปั่น แล้วขณะนี้ดีทีวีก็ยังออกอากาศได้อยู่เลยนะคะต้องปิดนะต้องปิดดีทีวีแล้วก็
ค่ะ
มีการสลายการชุมนุมเมื่อตอนตี 5:25 ที่ทำเนียบที่สามเหลี่ยมดินแดง
ค่ะ
แล้วก็ที่ถนนศรีอยุธยา
ค่ะ
ขณะนี้กลุ่มเสื้อแดงก็ตอบโต้กองทัพ
อือฮึ
ด้วยการเผายางรถยนต์แล้วก็กำลังจะจุดรถแก๊สให้ระเบิด
ค่ะ ค่ะ
คือกำลังเกิดความวุ่นวายกันไปทั้ง 3 จุดใหญ่ ๆ
อือฮึ
ที่ทำเนียบรัฐบาลนั้นเนี่ยก็มีการปลุกระดมให้มวลชนของเสื้อแดงนั้นเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นมาอีกนะคะ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผล
อือฮึ
เพราะว่าก็ยังหลอมแหลมหลอมแหลมแล้วก็คนที่อยู่ส่วนใหญ่เป็นคนต่างจังหวัดนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นช่วงเวลาที่ตอนนี้นาทีของการยื้อยุดฉุดกระชากกันใน คาบสุดท้ายโค้ง
ค่ะ
ข้อ
สุดท้าย
อือฮึ
สุดท้าย
เพราะว่าคนที่อยู่บนเวทีตอนนี้เป็นหมออะไรเนี่ย
มาเหวง
หมอเหวง
หมอเหวงแล้วหมอเหวงนี่ก็เหนื่อยล้าเต็มทีส่วน
เหวง
อือฮึ
ทักษิณหายไป
ค่ะ
มีรายงานข่าวว่า มีความพยายามที่จะไป ดูที่เกาะช้างกันอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อที่จะตามตัวทักษิณให้ได้
อือฮึ
แล้วก็ขณะนี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการจัดการ เพราะฉะนั้นถนนสายต่างๆจะปิด
ค่ะ อือฮึ
ตอนเช้าที่เรามา
ค่ะ5เส้นนะคะนายกรัฐมนตรีบอกว่า
5 เส้น
มีการประกาศที่จะปิดถนนทั้งหมด5เส้นทางด้วยกันนะคะโดยรอบบริเวณใกล้กับที่ชุมนุมก็แล้วกันแล้วก็บริเวณเกี่ยวกับถนนศรีอยุธยาราชปรารภนะคะถนนที่ต่อเนื่องมาจนถึงทำเนียบรัฐบาลค่ะแล้วก็ถนนนะคะในเขตพื้นที่โดยรอบนะคะกรุงเทพที่มีการชุมนุมขอให้หลีกเลี่ยง5จังหวัดโดยรอบก็จะอยู่ในพื้นที่ที่เข้าข่ายในการประกาศเพิ่มเติมกรณีพรก.พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินด้วยนะคะดูรายงานล่าสุดกันนิดนึงนะคะ 8:44 นาทีพายัพปลุกเสื้อแดงให้ปิดล้อม King Power อีกสายหนึ่งเขาเดินทางไปที่ King Power แล้วละค่ะ
อ่า
8:45 นาทีแกนนำเสื้อแดงไม่รับรองความปลอดภัยของสื่อมวลชนอีกต่อไปเพราะว่ารายงานข่าวบิดเบือนและ
ค่ะ
8:46 นาทีที่ผ่านมาเสื้อแดงรุมยำหนุ่มซ่อมรองเท้าอ้างว่าหนุ่มคนนี้เตรียมจะเผาธนาคารเพื่อสร้างสถานการณ์เลยกระทืบหนุ่มคนนี้เจ็บสาหัสค่ะ
เอายี่
ขณะนี้มีเสื้อแดงเนี่ยประมาณเกือบ100อะค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ไปล้อม King Power ที่รางน้ำเอาไว้นะคะแล้วก็ขู่ว่าจะเผา
ใช่ค่ะ
King Power ซึ่งเป็นฐานการเงินสำคัญของกลุ่มภูมิใจไทยและเนวินชิดชอบค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือของวิชัยรักศรีอักษรนะคะก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่อีกทีนึงเนี่ยสำหรับสถานการณ์ต่างๆกับจับตา
ค่ะ
สถานการณ์ร้อนนะคะ
ร้อนค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งไปดูคุณอุศนีเอกอุศนีนะคะกับโต๊ะข่าวต่างประเทศของ
ค่ะ
ASTV News One ก็จะพาท่านผู้ชมไปพบกับมุมมองของสื่อมวลชนต่างประเทศ ที่เขามองประเทศไทยเป็นอย่างไร เราไม่ได้อยู่คนเดียว
ค่ะ
เราอยู่กับเพื่อนร่วมโลกใบนี้
อือฮึ
เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่ฝั่งเจ้าพระยา ทุกคนจะรู้หมดว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ที่ริมฝั่งเจ้าพระยาเวลานี้บ้าง การจลาจลเกิดขึ้นไปทั่วทุกหัวระแหงในกรุงเทพมหานคร และดูทีท่าว่าจะไม่หยุดลงไปง่ายๆ เมื่อพายัพปลุกระดมคน
อืม
ให้สู้กับอำนาจรัฐ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับรัฐบาลของคุณ ให้ความร่วมมือกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีของคุณ เป็นกำลังใจให้กับกองทัพช้าไปหน่อย แต่คิดว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า เราคงจัดการให้ประเทศกลับคืนสู่ภาวะปกติและดีงามได้ วันนี้คุณสุชาติชวางกูร คุณกมลพรวรกุล และดิฉันอัญชลีลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ